ในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา บริษัท Legacy Corp จำกัด ต้องปรับตัวอย่างหนักเพื่อรับมือกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จนสามารถฝ่าวิกฤตทางเศรษฐกิจ สร้างสถิติยอดธุรกิจปี สองพันยี่สิบ เติบโตสูงกว่าปี สองพันสิบเก้า ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมกันนี้ยังส่งต่อสินค้า Legacy Studio ถึงนักธุรกิจมากกว่า ห้าหมื่น ชิ้น มีการจำหน่ายสินค้าไฮบริดมากกว่า หนึ่งแสน รายการ และมีการใช้คะแนน Reward Point แลกรับสินค้าต่างๆ รวมกว่า สองร้อยสี่สิบ ล้าน อาร์ พี ยิ่งไปกว่านั้น Legacy สามารถยกระดับยอดขายสินค้า Reborn ให้สูงกว่าปี สองพันสิบเก้า มากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้สินค้า Reborn เป็นสินค้าขายดีอันดับหนึ่งของ Legacy เป็นเวลา สี่ ปีซ้อน นอกจากนี้ Legacy ยังสร้างปรากฏการณ์การจัดงานออนไลน์ครั้งใหญ่แห่งปีที่มียอดผู้เข้าร่วมงานมากถึง หกพัน คน และทั้งหมดนี้ทำให้ยอดธุรกิจ Legacy ในปี สองพันยี่สิบ พุ่งทะยานสู่การทุบสถิติประวัติศาสตร์ของตัวเองอีกครั้ง ด้วยการประกาศยอดธุรกิจสูงถึง สองพัน ล้านบาท ภายในระยะเวลาเพียง สิบ เดือนเท่านั้น อะไรคือแก่นความสำเร็จของ Legacy
Key Success ของเราเนี่ยนะครับคืออาจจะเกิดจากการที่เรามีเป้าหมายที่เป็นบริษัทร้อยปีนะครับเราจึงเน้นเรื่องของคุณภาพสินค้าเป็นหลักนะครับคุณภาพสินค้าแล้วก็มาตรฐานในการผลิตนะครับอันนี้เราเน้นมากๆนะครับเน้นเรื่องของความซื่อสัตย์และก็คุณธรรมในการดำเนินธุรกิจนะครับ Legacy เรา เราเรียนรู้และเราพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือเรามีผู้นำที่มี ความตั้งใจนะครับมีความทุ่มเทเสียสละและสามัคคีกันครับผมว่าอันนี้คือ Key Success ของของ Legacy ครับ
หลักฐานการเติบโตของธุรกิจ Legacy คือการเกิดขึ้นของ The Millionaire Club กลุ่มนักธุรกิจมนุษย์เงินล้าน ผู้มีรายได้มากกว่าเดือนละ หนึ่งล้านบาท
พอเราเข้ามาศึกษาธุรกิจ Legacy แล้วเริ่มทำเนี่ยเรากลับพบว่า เราเริ่มต้นด้วยเงินลงทุนแค่ค่าสมัครแค่ห้าร้อยแล้วสามารถทำเงินหลักพันหลักหมื่นหลักแสนจนถึงหลักล้านได้โดยที่เราไม่ต้องลงทุนเพิ่มพูดง่ายๆว่า Legacy มีระบบสนับสนุนทุกอย่างอยู่แล้วทั้งพนักงานทั้งเช็คสต็อกระบบโลจิสติกระบบคอมพิวเตอร์อะไรทุกอย่าง
พอได้เข้ามาอยู่ใน Legacy เนี่ยสิ่งที่มันแตกต่างตรงที่ว่า ปัญหาที่เราเจอเนี่ยเราไม่ได้สู้เพียงลำพัง แต่เรามี backup ที่ดี เรามีบริษัท เรามีระบบ เรามีรอบการเรียนรู้ทำให้ผมรู้สึกว่าทุกครั้งที่เจอปัญหาเนี่ยเรามีที่ปรึกษา ทางธุรกิจ
สำหรับซินกับแตงเนี่ยรู้สึกว่า Legacy เป็นโอกาส เราต้องการโอกาสสักโอกาสหนึ่ง ในการสามารถเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตได้ แล้ววันนี้ซินก็รู้สึกโชคดีครับที่ได้เลือกโอกาสที่ชื่อว่า Legacy
ถ้าถามว่าแรงจูงใจคืออะไรก็ต้องบอกว่าเป็นครอบครัวนะครับทุกวันนี้เนี่ยพอประสบความสำเร็จเนี่ยเราก็จะสำรวจก่อนเลยว่าในครอบครัวของเราเนี่ยยังขาดหรือยังไม่ได้เติมอะไรลงไป เราก็เอารายได้จากธุรกิจเนี่ยนะครับเติมเต็มชีวิตให้กับครอบครัวเรามีความสุข
วันนี้นะครับในการที่เราทำ Legacy แล้วประสบความสำเร็จหัวใจเลยคือการแบ่งปันไม่ว่าจะเป็นการแบ่งปันความรู้นะครับแบ่งปันแนวคิดที่ดี แบ่งปันเรื่องของกำลังใจนะครับ
เรารู้สึกว่าวันนี้ค่ะความซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภคอะค่ะคือสิ่งสำคัญนะคะ แล้วลินก็ชอบที่วันนี้ค่ะ บริษัทเลกาซี่อะค่ะมีการควบคุมคุณภาพสินค้าด้วยมาตรฐานที่เรียกว่าสามไฮ
จอยมองว่าการที่เราจะได้คำว่า passive income หรือความมั่นคงเนี่ยอย่างที่หนึ่งเลยคือในภาคของบริษัท ซึ่งบริษัทของ Legacy เนี่ยคือเขาพูดถึงความเป็น partner เขาตั้งใจฟังเขาเปิดใจรับฟังนักธุรกิจว่านักธุรกิจที่เราในคนทำธุรกิจเนี่ยเขาไปเจออะไรและเขาอยากจะ support อะไรกับเรา
The business was growing and successful, and when the phenomena hit Thailand, many businesses finished, unfortunately. But Legacy continued to be successful and grow and become more successful than any time before.
ผมมองเห็น Legacy นะครับเป็นเครื่องมือที่จะเปลี่ยนวิถีชีวิตของผมได้ วันนี้ครับ Legacy นะครับคือเครื่องทุ่นแรงสำหรับผม มันคือการใช้เครื่องมือที่ผ่อนแรงแบบสุดๆเลยทีเดียว
หัวใจของการสำเร็จใน Legacy การเป็นมนุษย์เงินล้านเนี่ย ถ้าเราอยากจะมีรายได้ที่มากขึ้น เราต้องสะสมคนที่ประสบความสำเร็จในองค์กรเราให้เพิ่มขึ้น ซึ่งตอนนี้ครับพอเราประสบความสำเร็จขึ้นมา เราก็รู้สึกภาคภูมิใจ
เรามีหัวใจของการให้บริการที่ดี เราจะคิดเสมอเลยว่าเมื่อเราเจอคนอยู่ตรงหน้าอย่างเงี้ยเราเห็นหน้าเขา เราจำชื่อเขาได้ เราจำความฝันเขาได้ เรารู้ว่าเขานิสัยแบบไหน ต้องการอะไร ขาดเหลืออะไรผมว่าสิ่งเหล่านี้ครับมันคือการบริการทั้งหมดเลย แล้วถ้าเราเข้าใจ หัวใจของการบริการ ผมว่าเราจะเป็นคนที่ทำให้อาชีพเนี่ยแตกต่าง
ทุกท่านคือผลลัพธ์นะครับของความทุ่มเท ความพยายาม ความสามัคคีนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับที่ ผมเนี่ยนะครับแล้วก็บริษัท Legacy เนี่ยมีความภูมิใจนะครับ ผมต้องบอกว่า ผมย้อนมองกลับไปนะครับ ตั้งแต่วันแรกที่เราเริ่มต้นธุรกิจ Legacy นะครับไม่นึกว่าเราจะมาถึงตรงนี้ได้เร็วแบบนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับในความเป็นผู้นำของทุกๆท่านนะครับ ในความทุ่มเทนะครับ
นี่คือบทพิสูจน์ว่า Legacy สามารถยกระดับความสำเร็จให้ก้าวข้ามเป้าหมายใหญ่ไปได้อีกขั้น และเชื่อว่านับจากนี้ไป Legacy จะสามารถสร้างปรากฏการณ์ใหม่ๆให้กับวงการธุรกิจได้อย่างแน่นอน